กลางดึก เสียงกระซิบประหลาดหลอนเมือง ผู้คนสะดุ้งตื่นแต่ไม่เห็นอะไร ยกเว้นเจ้าถุงเงิน หมาจรจัดธรรมดาที่ใครๆมองข้าม แต่ดวงตาของมันฉายแววลึกลับ มันสัมผัสได้ถึงพลังงานมืดที่คืบคลานเข้าหา เงาประหลาดเริ่มปรากฏ ของหาย คนหาย ผู้คนหวาดผวา พวกมันไม่ใช่สิ่งมีชีวิต เจ้าถุงเงินไม่รอช้า มันวิ่งผ่านตรอกซอกซอยไล่ล่า บางสิ่งที่มนุษย์มองไม่เห็น เห่าเตือนภัยอย่างบ้าคลั่ง วันแล้ววันเล่า มันต่อสู้เงียบๆเพื่อเมืองนี้ คืนหนึ่ง วัตถุโบราณประจำเมืองถูกเล็ง เจ้าถุงเงินยืนขวางหน้ามัน ดวงตาของมันเรืองแสงสีฟ้า พลังงานพุ่งออกจากตัว ชนเข้ากับเงาปีศาจจนแตกสลายหายไป เช้าตรู่เจ้าถุงเงินกลับมาเป็นหมาจรจัดขี้เซาเหมือนเดิม ไม่มีใครรู้เรื่องวีรกรรม มันแค่หาววอดหนึ่ง เหลือบมองฟ้า ยิ้มเล็กน้อย ก่อนจะหลับต่อ ผู้พิทักษ์ไร้ชื่อของเมืองนี้ยังคงทำหน้าที่ต่อไปอย่างลับๆ